วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ พลเอกสรยุทธ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นำนายเกษมจันแก้ว องคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ